ดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ ให้เพื่อนๆรับเหรียญแจกฟรี นะครับ มีมูลค่าประมาณ 77.77 ACTcoin นะครับ ตอนนี้1 ACTcoin มีมูลค่าประมาณ 0.45 US ดอลลาร์นะครับ ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 1,100 บาทโดยประมาณ นะครับ ดังนั้นถ้าเพื่อนๆสนใจ อยากจะได้รับเหรียญ ACTcoin ฟรีนะครับ ให้เพื่อนๆมาที่ URL นะครับ acmetraderlist.com/act เรียบร้อยแล้วก็จะมาที่หน้านี้นะครับ รายละเอียดว่าเหรียญ ACT นี้เอาไว้ทำอะไรยังไง เดี๋ยวเพื่อนๆมา อ่านในเว็บไซต์เขาอีกทีนะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำให้เพื่อนๆได้ลงทะเบียนเพื่อรับเหรียญนี้ฟรีก่อน นะครับ โอเค งั้นเราเริ่มเลยนะครับ กดเข้าสู่ระบบนะครับ เมื่อกดเข้าสู่ระบบนะครับ เขาจะให้เพื่อนๆทำไมครับ ลงทะเบียนล็อกอินของ Facebook ให้เรียบร้อย นะครับ เมื่อใส่ข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับขอข้ามเลยนะครับ เดี๋ยวมันจะมาหน้านี้นะครับ อันดับแรกคือ เขาให้เพื่อนๆไปแชร์กิจกรรมบน Facebook นะครับ คราวนี้นะครับให้เพื่อนๆกดปุ่มแชร์กิจกรรม นะครับ เมื่อแชร์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้แคปภาพหน้าจอมานะครับ แล้วก็ มาอัปโหลด นะครับ เมื่ออัปโหลดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนๆมากรอกข้อมูล ชื่อนามสกุล เบอร์โทรศัพท์ ID Line แล้วก็อีเมล นะครับ สิ่งที่สำคัญคือ เอาเลขกระเป๋าของ MetaMask นะครับ มาใส่ คราวนี้ปัญหาคือกระเป๋า MetaMask เนี่ยทำอย่างไร เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำให้เพื่อนสมัครกระเป๋า MetaMask ถ้าเพื่อนๆไม่เคยรู้จักคริปโตเคอเรนซีเลยนะครับ ก็จะยุ่งยากนิดนึงนะครับ แต่ คราวนี้เราจะไปเอาเลขกระเป๋าจากไหน นะครับสำหรับเพื่อนๆคนที่เคยมีกระเป๋า MetaMask แล้วคงไม่ได้ยากอะไร นะครับ แต่สำหรับมือใหม่ นะครับ เดี๋ยวมาทำตามขั้นตอนที่ผมจะแนะนำต่อไปนี้นะครับ ให้มาที่ Play Store นะครับ หรือ ถ้าเป็น Apple นะครับ ก็จะเป็น App Store นะครับ แล้วก็พิมพ์ MetaMask นะครับ โอเคนะครับ เสร็จแล้วก็ติดตั้งครับ เสร็จแล้วกดเปิดเลยนะครับ แล้ว Get Start นะครับ ตอนนี้นะครับผมมาถ่ายซ่อมนะครับ เนื่องจากว่าโปรแกรม Metamask นะครับ ตอนที่เราติดตั้ง ค่าต่างๆนะครับ ไม่สามารถบันทึกหน้าจอได้ ผมใช้มือถืออีกเครื่องหนึ่งนะครับ มาถ่ายซ่อมให้นะครับ ถ้าติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ กดเปิด ครับ กด Get Start นะครับ เสร็จแล้วมาที่ Create a new wallet นะครับ สร้าง กระเป๋าใหม่ แล้วคราวนี้ก็ใส่ password นะครับ เพื่อนๆตั้งเลยนะครับ ครับ เสร็จแล้วก็ให้จำ ติ๊กเครื่องหมายถูกตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วกด create password โอเค ต่อมานะครับ กด start นะครับ ครับ กด start นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ อันนี้คือเขาจะมีคำศัพท์มาให้ 12 คำนะครับ หน้านี้เพื่อนๆบันทึกให้ดีนะครับ โดยกดที่ view นี่นะครับ 12 คำนี้นะครับ ให้เพื่อนๆจดไว้นะครับ หรือ ถ่ายรูปไว้ก่อนก็ได้นะครับ ครับ เดี๋ยวผมจะเอามือถือเครื่องนึงถ่ายรูปไว้ก่อนนะครับ เมื่อจดบันทึกเรียบร้อยแล้วนะครับ หรือว่าถ่ายรูปไปแล้วนะครับ ให้กด continue ครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เอา 12 คำ ที่เราถ่ายรูปไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ มาใส่ นะครับ ครับ เมื่อใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้กด complete ครับ ตอนนี้กด โดนนะครับ เสร็จแล้วกด I agree เสร็จแล้วนะครับ กด no thanks นะครับ กด no thanks นะครับ ตอนนี้ขั้นตอนการลงทะเบียน ต่างๆนะครับ เปิด ตู้เซฟ ออกมาแล้วนะครับ รหัส 12 คำของเพื่อนๆที่ได้มานะครับ ก็เหมือนรหัสเปิดตู้เซฟ นะครับ ดังนั้นขอให้เพื่อนๆเก็บไว้ให้ดีนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีเงินในกระเป๋าวันนี้นะครับ แล้วคนอื่นสามารถเอา 12 คำของเพื่อนๆไปได้ เขาก็สามารถที่จะโอนเงินจากกระเป๋า ของท่าน ไปหาของเขาได้เลย ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะมาเพิ่ม Network นะครับ เป็น Binance Smart Chain นะครับ มาที่ ขีด 3 ขีดนี้นะครับ แล้วก็มากดคำว่า Setting นะครับ ต่อมาคือมาที่ Network นะครับ เสร็จแล้วกด Add Network นะครับ โอเค ต่อไปนี้คือเขาให้กรอกข้อมูลนะครับ ให้เพื่อนๆพิมพ์รายละเอียดตามรูปนี้นะครับ โดยข้อมูลเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ พอกรอกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยนะครับ กด Add เลยครับ ตอนนี้ใน Wallet ของเรานะครับ ก็จะมี Binance Smart Chain แล้วนะครับ ก็คือจะมีเหรียญ BNB ปรากฏขึ้นมาแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆไปกดที่เมนูนะครับ หรือขีด3ขีดตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วมากดคำว่า Browser เมื่อกด Browser เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้พิมพ์ https นะครับ /acet.finance แล้วก็กดไป ต่อไปจะมาหน้านี้นะครับ ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วอ้าวตอนนี้นะครับ ราคาของเหรียญ ACT นะครับ ขึ้นมาที่ 0.512 นะครับ ตรงนี้นะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับ ให้เรากด connect ครับ มันมีเงื่อนไขนะครับ ให้เราติ๊กถูกหมดเลยครับ กด confirm กด continue โอเคนะครับ มาที่ wallet นะครับ กด add token นะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะ copy ได้จากใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ พอใส่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเขาจะขึ้นพวก token symbol กับตัวเลขต่างๆมาให้นะครับ เสร็จแล้วกด add token มาแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับใน wallet เรานะครับ จะมีเหรียญ ACT เพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับ คราวนี้เรากดเข้าไปเลยครับนะครับ ให้กดคำว่า receive นะครับ ตอนนี้นะครับเรามีเลขกระเป๋าแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆกด copy เลยครับครับ เราจะเอาเลขกระเป๋าอันนี้นะครับ ไปวางที่แอปพลิเคชันของ Acme Traderlist นะครับ อันนี้นะครับ เมื่อเราสมัคร MetaMask เรียบร้อยแล้วครับ ได้เลขกระเป๋าแล้วนะครับ ก็มาวางช่องนี้นะครับ เสร็จแล้วกดยืนยันนะครับ โอเค ตอนนี้เราทำตามเงื่อนไขทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ รอดำเนินการนะครับ ครับ เขาบอกว่า ถ้าเราลงทะเบียนก่อนเที่ยงนะครับรับเหรียญ1 ทุ่ม นะครับถ้าเกินเที่ยงขึ้นไป ก็จะได้รับเหรียญวันถัดไป นะครับเสร็จแล้วก็รอครับ เดี๋ยวถ้าได้แล้ว ผมจะเอามาให้ดูนะครับ อย่าลืม กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดสาระดีๆที่ผมจะนำเสนอในครั้งถัดไป ขอบคุณมากครับ